มาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เรา มาลองทำเมนูอาหารง่ายๆกันเนาะ พอดีว่าวัตถุดิบ ในตู้เย็นนะครับ เหลือ ไข่เค็มหมูยอ พริกสดนะครับผม แล้วก็ผักขึ้นช่าย เราก็เลยคิดว่าจะทำอะไรกับหมูยอดี เอาเป็นว่าทำหมูยอผัดไข่เค็มละกันนะครับ ง่ายๆเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เปิดแก๊สนะครับ ตั้งกระทะ ให้ร้อนนิดนึง จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับน้ำมันพืช จากนั้นกระเทียมทุบลงไปนะครับ เจียวพอให้มีกลิ่นหอมนะครับ ไม่ต้องให้ไหม้นะครับ เพราะว่าถ้าไหม้แล้วเนี่ย เดี๋ยวกระเทียมมันจะขมนะครับผม จากนั้น ใส่หมูยอลงไปนะครับ เราผัดหมูยอก่อน เอาหมูยอมาผัดกับกระเทียมก็จะกลายเป็นหมูยอทอดกระเทียม ให้หมูยอ มีความหอมนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ใส่ไข่เค็มลงไปนะครับ นี่ครับหมูยอเราสีเริ่มสวยแล้ว เพราะว่า แล้วก็ใส่ไข่เค็มลงไปนะครับ เราก็จะใส่ น้ำซุปลงไปหน่อยนะครับ น้ำสต๊อกที่เรามี นี่นะครับ ให้ไข่แดงมันละลายนิดนึงนะครับ มันจะได้ สีสวย ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับ เดียวพอ ได้ลงพริกเขียวลงไป คนให้เข้ากันนะครับ เห็นได้ว่า ไข่เค็มเรานะครับ เริ่มเกาะกับหมูยอแล้วทำให้หมูยอมันกลายเป็นสี นี้นะครับผม ถ้าใครชอบแบบ ขลุกขลิกแบบนี้ได้เลยนะครับแบบแห้งๆนิดนึงแต่ถ้าใครแบบชอบแบบมีน้ำๆก็เติมน้ำซุปเพิ่มเข้าไปนิดหน่อย นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราด้วยผักนะครับ ตั้งโอ๋หรือว่าผักขึ้นช่ายนั่นเอง ก็ เป็นเมนู หมูยอผัดไข่เค็มนะครับที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมโอเค ชิมกันหน่อยสิ กลมกล่อมมาก โอเค ใครอยากลองทำอาหารง่ายๆนะครับลองทำดู ในครัวมีอะไรก็ ลองเอามาประยุกต์มาใช้มาทำดูนะครับ ลอง create ดูว่าเอ๊ะเอาน้ำมาผสมนี่นั่นนี่ดูแล้วมันจะเป็นยังไงเช่นเมนูนี้นะครับก็ เป็นเมนูที่ ไม่ได้คิดมาก่อนแต่ก็อยากทำนะครับเห็นมันเหลือในตู้เย็น ก็จับมาทำดูโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับกับ Easy Cooking by Hani สวัสดีครับ